สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไทรเซราทอปส์แต่ละแบบนะครับ วันนี้ผมจะมาดูนะว่าตัวไหนดีที่สุด จากตัวแรกเลย นี่คือไทรเซราทอปส์ตัวแรกนะ หน้าตาเป็นแบบ เป็นสี โอเค ตัวต่อไปก็คือเป็นไม้อะเป็นพลาสติก เป็นไม้อะเป็นพลาสติกแบบ เป็นอย่างเงี้ย เป็นพลาสติกเนี่ย ตัวต่อไปก็เป็นพลาสติก เป็นไทรเซราทอปส์พลาสติก แต่มันมีหนามแล้วก็อ้าปากนะ ไม่เหมือนตัวนี้นะ ไม่เหมือนตัวนี้เนี่ยมันมี แล้วตัวต่อไปคือไทรเซราทอปส์ตัวสีส้มเนี่ยเป็นสติ๊กพลาสติกอ่ะ แต่ตัวนี้เป็นชมพูนะ ขยับไม่ได้ เป็นโมเดลเฉยๆ ต่อไปไอ้ไทรเซราทอปส์ตัวน้อย มันเป็นเลโก้ หาซื้อได้ง่ายๆ โอเค ตัวต่อไป หุ่นไดโนเสาร์ไทรเซราทอปส์ตัวนี้มีในโลตัสที่เพิ่งซื้อแต่เปิดใหม่ๆอ่ะ แต่มันน่าจะหมดแล้ว ตัวนี้เป็นโมเดลเหมือนกันแต่ว่าตามันแดงนะ มันไปดูโทรศัพท์เยอะเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ตัวต่อไปคือไทรเซราทอปส์รถนะ เป็นรถปูนเนี่ยข้างหลังเป็นรถปูนเนี่ย นี่เป็นรถปูนตัวสุดท้ายแล้วนะ ไอ้ฟันเรไอ้ไทรเซราทอปส์เรนะตัวนี้เป็นยางนะ เป็นยาง มันเป็นยางนะ มันเปิดได้เนี่ย มันเปิดได้ นี่ เนี่ย นี่ ก็จะได้เลย แค่นี้แหละครับที่ไทรเซราทอปส์ผมมีแค่นี้ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ